ไม่ส่งค่ะอันมื้อนี้ก็เฮาทบเขาตั้งสัมภาษณ์ในทีนี่ค่ะเนาะ อันมื้อนี้ก็ที่มาสอนในไลน์เต็มชื่อภายใต้โปรไฟล์เฮานี่ค่ะเนาะ ภายใต้โปรไฟล์ Facebook เฮานั่นคือบ่ติ ตกหูเมียนตายะก็มันติแข้งยากนั่นนี่
อย่าลืมกดไลค์
เอามาด้วยซ้อมกันค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe
อันตั้งสุดเข้าว่าที่โปรไฟล์ค่ะเนาะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อืม ข้าม ข้ามค่ะ อันดังสุดเข้ามาดีในค่ะเนาะ เข้ามาดีในค่ะเนาะ เข้าเกไขโปรไฟล์เนี่ยค่ะเนาะ อย่าอธิบายตัว คำอธิบาย คำอธิบายตัวเองนี่ค่ะเนาะ ใส่ค่ะ อย่า ไว้ใจ อย่า ไว้ใจ ทาง ก็เตียนใครเตียนเด็กไทยก็ได้ใครเตียนเด็กไทยก็ได้นี่กันเนาะ ข้าวแต่ที่เตียนเด็ก ไทยเด็กไต้นี่กันเนาะ อย่า วางใจ อย่าวางใจ วางใจ คนนี่กันเนาะ เตียนเด็กใต้แทงค่ะ อย่า ไว้เด็กใต้ก็เหมือนในไว้ค่ะเนาะนี่เป็น พงหาเวนี่ค่ะเนาะเด็กใต้มันเหมือนในไว้นี่ค่ะเนาะ อย่าไว้ใจตัง อย่าวางใจคน ယႃႇဝၢင်းၸႂ်ၵူၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ บันทึกၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တီႈၶိုၼ်ႈမၼ်းၼႃႇ လိၵ်ႈတႆးမၼ်းပေႃး ပေႃးႁၼ်လီၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းပဵၼ်မိတိၽူင်းၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇထႅင်ႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇၸိုဝ်ႈလဵၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ သႂ်ႇၸိုဝ်ႈလဵၼ်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ เพิ่มชื่อ ชื่อเล่น จะนึกได้เนาะ อันนี้เป็นเพศหลานค่ะนะ ไม่หนีก็ค่ะ เอาเพศหลานมาให้หนีก็ค่ะ ใจแสงหาน นี่แสดงแสดงไว้ด้านบนสุดของโปรไฟล์นี่ค่ะเนาะ แล้วก็บันทึกค่ะ แล้วก็นี่ค่ะนะ ใจแสงหานี่ค่ะเนาะ ว่าเด็กได้มันเหมือนในมันที่หันดีๆค่ะเนาะ။